ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ ใช้ไปกับการนอน 8 ชั่วโมง ทำงานอีก 8 ชั่วโมง เหลืออีก 8 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ที่เป็นอาวุธลับของคนสำเร็จที่เขาเอาไปใช้สร้างอนาคตของตัวเอง สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย by lumpsum กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ ในซีรีส์ของหนังสือเปลี่ยนชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเก๋ก็มักจะเอาหนังสือที่แปลมาจากต่างประเทศนะคะ แต่ว่า episode นี้เนี่ยจะเป็นหนังสือที่เขียนโดยคนไทยค่ะ ก็คืออาจารย์นพดลร่มโพธิ์นะคะ สาเหตุที่เก๋เลือกหนังสือของอาจารย์นพดลมานะคะ ก็เป็นเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเก๋ก็ติดตามอาจารย์มานานนะคะ อาจารย์เนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือค่ะ ก็เลยชอบสรุปไอเดียจากหนังสือที่น่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะหนังสือที่ยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็มีทั้งเพจแล้วก็พอดแคสต์ด้วย เผื่อว่าใครที่อยากจะไปตามอาจารย์เพิ่มนะคะ นอกจากอาจารย์จะเป็นนักอ่านแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เป็นนักเขียนด้วยค่ะ แล้วก็เขียนหนังสือหลายเล่มนะคะ หลายคนอาจจะรู้จักอาจารย์นพดลจากหนังสือเกี่ยวกับ OKR นะคะ แต่ว่ามีหนังสือเล่มนึงของอาจารย์ค่ะ ที่เก๋ชอบมากเลยนะคะ ชื่อว่าผู้ประกอบการวันหยุดนะคะ ซึ่งเคยเป็น playlist หนึ่งในพอดแคสต์ของอาจารย์ค่ะสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่ แต่ก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะคะ ซึ่งอาจารย์นพดลเนี่ยแกจะบอกเสมอค่ะว่ามีงานประจำน่ะดีแล้วนะคะ เพราะว่ามันคือความมั่นคงนะคะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างงานประจำกับเจ้าของกิจการค่ะ เพราะว่าเราสามารถทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันได้ เก๋ก็เลยคิดถึงประโยคที่เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วเรามีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ ใช้ไปกับการนอนเนี่ย 8 ชั่วโมงทำงานอีก 8-10 ชั่วโมงนะคะ เหลืออีก 8 ชั่วโมงค่ะ ที่ตรงนี้แหละเป็นอาวุธลับของคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาเอาไปใช้สร้างอนาคตของตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนลองทบทวนดูค่ะว่าเราเอาเวลา 8 ชั่วโมงเนี่ยไปทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วมันตอบโจทย์กับเป้าหมายชีวิตที่เราอยากได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยนอกจาก 8 ชั่วโมงของแต่ละวันแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเวลาในวันหยุดอีกหลายวันหลายชั่วโมงเลยนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากเป็นเจ้าของกิจการ เราอยากมีรายได้เพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเวลา 8 ชั่วโมงของทุกวันรวมกับเวลาที่เป็นวันหยุดมาทดลองเป็นผู้ประกอบการเนี่ย นอกจากจะไม่ต้องเสียงานประจำที่มั่นคงไปแล้วนะคะ ก็ยังมีรายได้ทางอื่นเพิ่มเติมอีก แล้วก็เผลอๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสามารถสร้างรายได้ที่มากกว่าการทำงานประจำไปหลายๆเท่าตัวเนี่ย เราก็อาจจะเลือกออกมาเป็นผู้ประกอบการเต็มตัวก็ยังได้ซึ่งนี่ก็เป็นคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ที่เก๋ชอบมากๆเลยอาจารย์เนี่ยบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเลือกค่ะว่าจะทำงานประจำหรือว่าจะเป็นผู้ประกอบการดี เพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันได้ แต่ว่าอุปสรรคของการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยมันก็มีเยอะแยะหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดทั้งด้านของเวลา ด้านของคน ด้านของเงินทุนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอุปสรรคเหล่านี้ค่ะ มีไว้เพื่อให้เราก้าวข้ามไปเพื่อไปสู่ความสำเร็จไม่ได้มีไว้ให้เราท้อถอยค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ อาจารย์นพดลบอกว่าถ้าอยากเป็นผู้ประกอบการวันหยุดให้สำเร็จให้เริ่มจาก PALMS ค่ะ PALMS นะคะ P เนี่ยก็คือ passion นะคะทำในสิ่งที่เราชอบ A คือ ability ค่ะทำในสิ่งที่เราเก่งนะคะ L เนี่ยคือ low investment ก็คือไม่ต้องลงทุนมาก M คือ money นะคะ ต้องสามารถสร้างรายได้ แล้วก็ตัวสุดท้าย S คือ scalability นะคะ ก็คือสามารถขยายหรือว่า scale up ได้โดยที่ไม่ต้องมีเรา ในส่วนของ 2 ตัวแรกนะคะ ก็คือตัว P กับตัว A สิ่งที่เราชอบ passion นะคะ แล้วก็ ability ก็คือสิ่งที่เราเก่งนะคะ อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบเนี่ย เราก็จะมีพลังค่ะ อยากที่จะเรียนรู้ แล้วก็ในที่สุดเนี่ย เราก็จะเก่งเรื่องนั้นมากขึ้น แต่จริงๆแล้วเราก็สามารถเลือกในสิ่งที่เราเก่งก่อนก็ได้ สมมุติว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเรายังไม่รู้ว่าเรามี passion กับอะไร เราชอบอะไร เราอาจจะเริ่มจากอะไรที่เราเก่ง เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีนะคะ ซึ่งพอเราเก่งแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะชอบสิ่งนั้นไปเองค่ะ ซึ่งการเริ่มเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย อาจารย์นพดลก็ย้ำนะคะว่าอย่าใช้เงินเยอะค่ะในการเริ่มต้น เพราะว่าถ้าเกิดเราล้มเหลวเนี่ย เราจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็หลายครั้งนะคะ ที่การใช้เงินเยอะในการลงทุนเนี่ย มันก็จะเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่กล้าที่จะเริ่มต้นอะไรสักทีนะคะ การเริ่มจากเงินน้อยๆ หรือว่าอาจจะไม่ต้องเสียเงินเลยเนี่ย น่าจะดีที่สุด แล้วถ้าเกิดว่ามันไปได้ดีเนี่ย เราค่อย up scale หรือว่าลงทุนเพิ่มเนี่ย ก็ยังไม่สายนะคะและแน่นอนว่าถ้าอยากเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเราต้องเริ่มจากสิ่งที่มันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราอาจจะชอบ เราอาจจะเก่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีรายได้เนี่ย มันจะเป็นแค่งานอดิเรกเท่านั้น ซึ่งตอนที่เราเริ่มต้นใหม่ๆค่ะ เราอาจจะต้องใช้แรงแล้วก็ใช้เวลาเพื่อแลกกับรายได้นะคะ แต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราวางแผนดีๆค่ะ ต่อไปเราอาจจะสามารถสร้างรายได้แบบที่ไม่ต้องเอาแรงของเราไปแลกนะคะ อย่างเช่นการหาตัวแทนหรือว่าการใช้รูปแบบของดิจิทัลมาช่วยนะคะ หลายคนเนี่ยก็มีการสร้างคอร์สออนไลน์ที่ทำครั้งเดียว แต่ว่าหารายได้ได้ยาวๆเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยให้ทำแบบเล็กๆไปก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการได้เรียนรู้ไปในตัวค่ะ บางทีเนี่ยหลายคนอาจจะเจอว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบนะคะ แต่พอเราเริ่มทำมันจริงๆเนี่ยเราอาจจะรู้ตัวว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากเล็กๆเนี่ยเราก็จะสามารถกลับตัวได้เร็วนะคะ มาถึงสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการหาลูกค้าค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ อาจารย์นพดลก็แนะนำว่าให้เราเริ่มหาลูกค้าจากการไปสู่กลุ่มเล็กๆที่เขาอาจจะมีความชอบเหมือนๆกันกับเราก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีกลุ่มแบบนั้น เราก็สามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะส่งต่อคุณค่าต่างๆให้กับคนกลุ่มนั้นให้ได้มากที่สุด แล้วต่อไปเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นได้เองนะคะ เมื่อกลุ่มของเราใหญ่ขึ้นรายได้ก็จะมากขึ้นตามไปด้วย แล้วก็มีจุดที่สำคัญนะคะแล้วก็หลายคนอาจจะมองข้ามค่ะก็คือการแยกบัญชีนะคะรายได้ค่าใช้จ่ายของการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยให้แยกออกจากรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวออกจากกันให้ชัดเจนนะคะเราจะได้รู้ค่ะว่าการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการวันหยุดของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันขาดทุนหรือว่ากำไรกันแน่และย้ำมากๆเลยนะคะขีดเส้นใต้3เส้นค่ะว่าอย่าเอาเวลางานประจำมาเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนั้นนะคะในที่สุดเนี่ยเราอาจจะเสียทั้งงานประจำในขณะที่การเป็นผู้ประกอบการวันหยุดของเราเนี่ยก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นได้ ซึ่งถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะเป็นผู้ประกอบการวันหยุดขึ้นมาบ้างนะคะก็ขอให้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะทำไปเรียนรู้ไปนะคะถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าสิ่งที่เราเก่งเนี่ยเราก็จะไม่เหนื่อยมากค่ะแล้วก็ถ้าเริ่มเล็กๆไม่ต้องลงทุนมากนะคะแรงกดดันมันก็จะน้อยไปด้วยอย่างเช่นตัวอาจารย์นพดลเองเนี่ยที่เก๋ติดตามแกมาตลอดนะคะตอนที่แกทำพอดแคสต์เนี่ยแกก็บอกว่าแกเริ่มใช้จากโปรแกรมฟรีนี่แหละแล้วก็ใช้ไมค์โทรศัพท์ธรรมดานะคะไม่ได้เสียเงินอะไรแต่พอทำไปเรื่อยๆนะคะเริ่มมีรายได้เข้ามาหรือว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยเราชอบจริงๆเราค่อยอัปเกรดอุปกรณ์ก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากคิดว่าอยากลองขายของดูก็อาจจะขายเป็นแบบ Affiliate ก่อนก็ได้ก็คือขายให้คนอื่นนะคะเราจะได้ไม่ต้องสต็อกของเองนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยพื้นที่ที่เป็นออนไลน์ถือว่าเป็นโอกาสมากๆเลยนะคะในทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะคะสำหรับคนที่ต้องการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยเก๋มองว่าก็อย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป สุดท้ายนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ประกอบการวันหยุดแต่เราก็ต้องแบ่งเวลาให้กับชีวิตส่วนตัวให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะซึ่งอาจารย์นพดลแนะนำไว้ดีมากเลยนะคะว่าดีที่สุดแล้วเนี่ยก็คือเราชวนคนที่เรารักเนี่ยมาร่วมกิจกรรมเป็นผู้ประกอบการวันหยุดด้วยก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่านอกจากจะได้มีกิจกรรมร่วมกันแล้วนะคะก็อาจจะยังได้เงินด้วย หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการโดยไม่ต้องลาออกจากงานประจำนะคะถ้าเกิดว่าอยากอ่านละเอียดกว่านี้นะคะก็สามารถไปซื้อหาหนังสือของอาจารย์มาอ่านได้นะคะย้ำชื่อหนังสือให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือหนังสือชื่อว่าผู้ประกอบการวันหยุดและถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง lumpsum ด้วยนะคะเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเงินในทุกมิติค่ะสำหรับ episode นี้นะคะหมดเวลาแล้วลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน episode หน้าจะเป็นหนังสือเล่มไหนต้องติดตามนะคะสวัสดีค่ะ